ท้าส่องสื่อเกาหลีตีข่าวลิซ่าข่าวลือเกี่ยวกับข้อตกลงแบรนด์ของลิซ่าพุ่งหนึ่งเทรนด์ไทยไม่หยุด สวัสดีเพื่อนทุกคนค่ะ เรามาอัปเดตข่าวเรื่องนี้กันหน่อย ถึงขั้นขึ้นเทรนด์ประเทศไทยของเราเป็นอันดับที่1นะคะ กับแฮชแท็กเปิดท้ายขายเซลีนค่ะ ที่แม่ๆชาวไทยที่เก็บสะสมกระเป๋าทุกคอลเลกชันซื้อตามน้องลิซ่าในฐานะ GBA ของแบรนด์นะคะ เกิดอะไรขึ้นเมื่อทีมแม่ๆเปิดขายกระเป๋าแว่นตาเสื้อผ้าของเซลีนนะคะ ต่างก็ออกมาลดราคากระหน่ำด้วยเช่นกัน เรื่องนี้สื่อเกาหลีต่างก็ออกมาตีข่าวค่ะ ก็บอกว่าบริงเริ่มขายของตลาดออนไลน์กำลังมาแรง ตามข่าวลือเกี่ยวข้องกับข้อตกลงของแบรนด์ลิซ่าแบล็คพิงค์สื่อเกาหลีบอกต่อว่า เมื่อพูดถึงแบรนด์แฟชั่นเซลีนลิซ่าคือหนึ่งใน brand ambassador ที่โด่งดังที่สุดมาโดยตลอด ตั้งแต่ลิซ่าเป็น brand ambassador ของเซลีนก็ทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบในการออกงานต่างๆทั่วโลก บอกต่อว่าอย่างไรก็ตามมีข่าวลือแพร่สะพัดว่าลิซ่าและเซลีนไม่ได้ไปต่อกันอีกต่อไป รวมถึงการเปิดตัว idol ambassador คนใหม่ และล่าสุดทำให้ชาวเน็ตสงสัย ต่างก็คาดว่าลิซ่าแบล็คพิงค์อาจจะมีตำแหน่งใหม่กับแบรนด์หลุยส์วิตตอง ก่อให้เกิดแฮชแท็กเปิดท้ายขายเซลีน รวมแพร่สะพัดบนโซเชียลมีเดีย ล่าสุดทางด้านบัญชีอินสตาแกรมของเซลีนนะคะ ได้ลงสตอรี่กับ Global Ambassador คนใหม่นะคะ ก็คือ ดาเนียน Girl Group New Jeans นั่นเองล่ะค่ะ เราก็มารอดูกันต่อไป แฟนๆ ต่างก็พูดคุยกันเรื่องนี้นะคะ ก็บอกว่าหลังจากที่หมดสัญญาก็แฟร์ๆกัน ทางลิซ่าและเซลีนก็win-win ทั้งคู่ ลิซ่าผู้สร้างปรากฏการณ์ให้เกิดอะไรมากมาย ที่ไม่เคยมีมาก่อนให้กับแบรนด์เซลีน ผู้สร้างปรากฏการณ์ EMV สูงที่สุดทำให้ยอดขายเติบโต 118% สูงสุดทั่วโลกในปี 2563 ถึงปี 64 หรือกว่า 50,000 ล้านบาทไม่ถึง 5 ปี สร้างปรากฏการณ์ให้กับแบรนด์ในเครือ LVMH Global Ambassador คนใหม่นะคะอย่างเป็นทางการ เราก็มารอดูกันต่อไปค่ะ เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ